ครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปด สิงหาคมสองห้าหกห้าครับ เวลาห้าโมงเย็น ฝนได้โปรยปลายลงมาครับ เมฆไม่หนาครับทางด้าน ทิศตะวันตก แล้ว ท้องฟ้ายัง สดใสอยู่เลยครับ แต่ก็ได้มี สายฝนโปรยปลายลงมาครับ ทางด้านทิศเหนือ เมฆ ก็ดูไม่หนานะครับเมฆ ก็เรียกได้ว่าไม่มีนะครับ ก็จะมีอยู่ทางด้าน ทิศตะวันออก นะครับพอมีเมฆบ้าง นะครับ ไปดูกันต่อครับ ครับขณะนี้เวลา ห้าโมง ห้านาที ห้าโมงห้านาที ฝนก็ได้ทำท่าจะหยุดแล้วล่ะครับ เนี่ยเมฆก็ไม่ได้หนา เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็ ส่วนทางด้านทิศตะวันตกยังเห็นแสงตะวันอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ฝนก็ได้เบาลงแล้วครับทำท่าจะหยุดแล้วครับ